โอเคครับผมขอกราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆด้วยนะครับผมก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าที่ผมเนี่ยไม่ได้ลงคลิปมาค่อนข้างหลายวันเนี่ยเป็นเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมเนี่ยกำลังสอบอยู่นั่นเองนะก็อาจจะทำให้ลงคลิปได้น้อยกว่าเดิมนะแต่ก็จะพยายามหาเวลาว่างมาลงคลิปให้นั่นเองนะก็ช่วงนี้ผมสอบนะต้องขออภัยด้วยเลยแล้วกันโอเคแล้ววันนี้เนี่ยผมก็มีสิ่งเล็กๆน้อยๆจะมาโชว์ทุกคนนั่นเองนะซึ่งเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยได้ทำการแอบสร้างไว้นั่นเองนะทุกคนแล้วก็อยากจะเอามาโชว์นะผมว่ามันจะเฟี้ยวสักแค่ไหนกันเชียวทุกคนโอเคนะทุกคนถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด
Okay.
subscribe และอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองสำหรับคลิปนี้ไปไปในคลิปกันเลยดีกว่า let's go
ยูหูว่ารูปหล่อมีอะไรช่วยไหม
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลย
อืม แล้วรถเป็นอะไรอะ
รถเป็น LawaBux
LawaBux ร้านรับบริการเติม Robux ระบบ วี ไอ พี Server rate เจ็ดเลยทีเดียว เท่านั้นยังไม่พอยังรับบริการกด game pass rate สิบนะ ได้แก่ Blox Fruits King Legacy Anime Fighter Simulator All Star Anime Punching และ Shindo Life อย่าลืมมาใช้บริการด้วยล่ะ โคตรแจ๋ว โคตรดีมาเลย โอเคนะผมก็ตอนนี้เนี่ยเข้ามาในคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าคลิปนี้เนี่ยเสียงคีย์บอร์ดดังแล้วก็เสียงไมค์เนี่ยชัดแจ๋วเหมือนเดิมนะครับผมก็สิ่งที่ผมสร้างมาเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ทุกคนก็ชื่อว่า Hoverfly ซึ่งอันนี้เนี่ยผมตั้งชื่อเล่นๆก็จะเป็นสิ่งของประมาณนี้นั่นเองก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ทุกคนนี่ ก็อาจจะไม่ค่อยเท่ทุกคนนี่จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาขึ้นขับให้ดูเล็กน้อยทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมลองขึ้นขับให้ดูนะทุกคน ก่อนอื่นเลยผมขอขึ้นเข้าไปนั่งก่อนชึบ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 เออ เออมันไม่โดนเก้าอี้เดี๋ยวหนึ่งปุ๊บโอเคโอเคโอเค โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาลงไปให้มันโดนเก้าอี้แป๊บหนึ่งนะ ชึบ ปุ๊บปุ๊บโอเค นั่งเก้าอี้โอเคเรียบร้อยก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับเจ้าตัว Hoverfly หรือว่าตัวที่ผมสร้างขึ้นมาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะซึ่งก็จะมีการขยับประมาณนี้ด้วย <laughs> ประมาณนี้อันนี้คือทำทำเล่นๆเฉยๆนะทุกคนแล้วก็จะมีนี่ ฟืบอ่ะซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นเหมือน signature ของมันนะที่แบบว่ามันสามารถพ่นได้แต่รู้หรือไม่ว่าบังคับค่อนข้างยากนะส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่ขับด้วยการใช้ไอพ่นเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นการควบคุมที่ค่อนข้างยากเลยนั่นเองนะก็
Okay.
ผมเนี่ยยังปรับมายังไม่ดีพอนะทุกคนก็เดี๋ยวว่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปปรับเพิ่มเติมมานะซึ่งอันนี้ยังปรับมาใช้ยังได้ไม่ค่อยดีพอทุกคนเห็นไหมเวลาที่มันเลี้ยวหรือว่ามันอะไรเนี่ยมันจะคุมค่อนข้างยากนะทุกคนนี่ปะฟึบฟึบฟึบโอเค มาก็อาจจะขับชนค่อนข้างเยอะทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยยังทำมาได้ไม่ดีพอ นี่เป็นไงฟึบฟึบฟึบแต่โดยรวมแล้วก็สามารถใช้ผ่านด่านสุดท้ายได้นะก็ปกติเลยแต่ว่ามันคุมค่อนข้างยากนะเพราะว่าผมเนี่ยตั้งค่าหรือว่าอะไรยังไม่ค่อยดีพอโอ้โห โอ้แล้วตอนถึงเส้นชัยนี่ทำไมทรงมันเป็นงี้หรอ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะนี่ก็จะมีแบบการขยับปีกเล็กน้อยนี่ปะนี่ขยับปีกเล็กน้อย นี่คือผมทำเพื่อความสวยงามนะตรงขยับปีกจริงๆเนี่ยก็แค่ติดไอพ่นเฉยๆส่วนตรงขยับปีกนี่ก็แค่เพื่อความสวยงามนะทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเราวิ่งไปเก็บกล่องก่อนดีกว่าเออใช่ทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมได้แอบไปฟาร์มเงินนะตอนนี้ผมมีเงินอยู่
Okay.
หนึ่งแสนหกพัน กว่าๆนะอันนี้คือผมได้แอบไปฟาร์มเงินมาเล็กน้อยนะเพื่อแบบว่ามีอะไรเข้ามาในเกมเนี่ยจะได้ใช้เงินให้มันแบบซื้อนู่นซื้อนี่นะอ่ะก็สำหรับตัวไอพ่นจะอยู่ตรงนี้นะทุกคนผมไม่มั่นใจนะว่าถ้าติดตรงไหนถึงจะดีนะผมก็เลยติดไว้ที่ตรงนี้นะทุกคนแต่จริงๆเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดว่าจะให้ดีเนี่ยเราน่าจะติดเป็นทางหน้าของ jetpack เนี่ยน่าจะดีนะทุกคนเนี่ยแบบติดเจ็ตไว้นะถ้าเราติดเป็นพวก jetpack ไว้เนี่ยผมคิดว่ามันจะทำให้เราเนี่ยขับอะไรได้น่าจะง่ายกว่าไหมทุกคนเดี๋ยวเราจะลองเอ่อเดี๋ยวผมจะล่องหน jetpack ไว้ปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วก็เดี๋ยวผมจะตั้งค่ากับเก้าอี้ไว้แป๊บนึงนะทุกคนปึ๊บปึ๊บเอาเป็นตัว X แล้วกันอะ มาทุกคนมาเดี๋ยวรอบนี้เราจะลองขับกันใหม่ดูทุกคนปึ๊บปึ๊บ โอเค โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวทำไอ้นี่ก่อนแอนเชอร์ออก โอเคมาทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้อะ ปึ๊บลอยเห็นปะ เท่เท่เท่นะ ฟืบ โอ้ นี่แล้วก็กดตัว X นี่เป็นไง ซึ่งก็อย่างว่านะทุกคนมันคุมมันคุมแบบไม่ได้คุมได้เป๊ะๆทุกคนเห็นปะมันต้องแบบมีกระพือปีก <laughs> ต้องมีกระพือปีกเรื่อยๆ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนนี่ อันนี้คือผมต้องมาคอยกระพือปีกเรื่อยๆนะไม่งั้นไม่งั้นเนี่ยมันจะเอียงตกนะเห็นปะทุกคนมันจะเอียงมันจะเอียงลงเองนะทุกคนผมก็ต้องมาคอยกระพือปีกตรงนี้เอานะ เออแต่ว่าก็รวมๆผมคิดว่าก็เฟี้ยวนะถ้าเกิดมันไม่มีไฟสีม่วงตามหลังก็น่าจะ น่าจะสวยกว่านี้นะเออ
Okay.
อาจจะสวยกว่านี้ก็ได้ฟึบฟึบนี่ ก็ทำง่ายมากทุกคนมันก็คือการทำปกติเลยนั่นเองนะเออทำง่ายมากฟึบ ฟึบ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 อุ้ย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 แล้วก็บล็อกที่ผมใช้ทำเนี่ยก็จะเป็นบล็อกนีออนกับบล็อกพลาสติกนั่นเองก็เลยอาจจะทำให้มันบางนิดนึงชนปุ๊บพังปั๊บอะไรประมาณนั้นนะทุกคนฟึบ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 อ่าเป็นไงเป็นไงหลบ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 นี่ ก็ แทบจะไม่ต้องกลัวอะไรเลยเพราะว่ามัน เนี่ย <laughs> แค่นี้กระพือปีกแค่นี้ปุ๊บปุ๊บนี่ แล้วก็จรวดสีม่วงเนี่ยมันจะหมดยากหน่อยนะถ้าเป็นจรวดแบบของฟรีไอ้ที่มันเป็นสีแดงเนี่ยมันจะหมดเร็วแล้วทุกคนก็คงมาถึงด่านนี้ไม่ได้หรอกแต่ว่าอันนี้มันเป็นจรวดสีม่วงถ้าทุกคนเห็นว่าผมทำไมถึงบินได้นานจังก็เป็นธรรมดานะผมเพราะว่าอันนี้มันเป็นจรวดที่ต้องเติม game pass เอานั่นเองนะทุกคนอ่ะ ปุ๊บปุ๊บไปกันต่อฟึบฟึบนี่ แต่ว่ามันช้าทุกคนมาเรามาต่อด้วยไอ้พ่นสีแดงของเรากันดีกว่าฟึบ มาฟึบโอ้ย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 ยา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 วดานยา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 วดานเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ ไอพ่นสีม่วงหมด <laughs> โอ้ไอพ่นสีม่วงหมดอะมันก็เลยแบบลอยออกมานอกด่านแล้วผมไม่สามารถที่จะใช้ไอพ่นสีม่วงในการหยุดได้เองนะมันก็คือไอพ่นสีม่วงหมดละโอ้โหแต่รวมๆนี้ก็ถือว่าใช้ได้ทุกคนนี่ แต่อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับคนไหนที่ต้องการแบบไปเร็วๆนั่นเองนะก็อันนี้ก็ไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะทุกคนนี่ จะเป็นสิ่งสิ่งนี้ซึ่งก็ถ้าถามว่ามีอะไรล่องหนอยู่บ้างก็จะมีเป็นตัวไอพ่นอยู่มีเป็นตัวเอ่อไอตัวเนี้ยไอตัวที่ไว้ให้ปีกมันขยับนะทุกคนประมาณนั้นนะก็จะเป็นประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าผมลบไอตรงปีกออกเนี่ยมันก็จะไม่ขยับนะทุกคนเดี๋ยวผมลองลบไปดู อ่ะทุกคนเดี๋ยวรอบนี้เราจะไปโดยที่เราจะไม่เอาตัวปีกไปด้วยอ่ะทุกคนดูนะปึ๊บ อ่ะทุกคนดูเวลาผมขับนะเห็นปะ เห็นปะนี่ดิคุมง่ายกว่าเดิมแบบ อุ้ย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 กำลังพูดเลยว่าง่ายกระเด็นมาสักไกลเชียว ก็เอาเป็นว่ามันคุมง่ายกว่าตอนแรกเยอะนะทุกคนอะมากกว่าตอนที่แบบว่ามันมีไอ้ปีกอยู่ข้างๆนะเพราะว่าปีกเนี่ยมันจะมีเหมือนไอ้บล็อกเอ่อเป็นเหมือนบล็อกไว้ขยับนะทุกคนมันจะทำให้คุมยากหน่อยนะทุกคน ประมาณนั้นอาชึบอาชึบมาทุกคนนะเดี๋ยวผมขับไปดูก็อีกอย่างหนึ่งคือไอ้ตัวนี้เนี่ยรถตัวนี้เนี่ยมันเบามากๆเลยนะทุกคนไอ้ตัว hover ตัวนี้ผมทำมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเบาทุกคนทำให้บล็อกเนี่ยมันพังค่อนข้างง่ายทุกคนเห็นปะ แป๊บแป๊บบล็อกก็พังหมดแล้วเนี่ยวู้ โอ้โอ้ แต่ว่ามันจะคุมง่ายมากๆเลยนะง่ายกว่าตอนที่ผมเนี่ยยังแบบใส่ตัวนั้นอยู่ก็คุมง่ายกว่าเดิมเยอะ เยอะนะเยอะนะหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยหรือว่าผมจะเอาเป็นพวกบล็อกพวกบล็อกอย่างอื่นมาทำให้มันแข็งแล้วก็มีบล็อกอะไรทับๆถมๆไว้ก็ได้นะทุกคนมันก็จะจะได้แบบถึกๆหน่อยนะทุกคนนี่ ก็ทรงจะเป็นประมาณนี้อาจจะผม เอาลงมา ขึ้นไปนั่งก่อน เอ้ยขึ้นไปนั่งสิ ขึ้นเอ้ยไม่ถึงไม่ถึง ตัวละครผมมันไม่ไม่โดนเก้าอี้ ชึบชึบชึบด้านหลังเข้าได้ไหม ชึบชึบโอเคไม่ได้อะเดี๋ยวต้องใช้วิธีการนี่ ทำให้บล็อกมันทะลุปุ๊บโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวว่าฟึบฟึบนี่ป่ะนี่ก็มีขยับขึ้นขยับลงปีขยับไปป่ะ นี่เทจัดเชจัดจัดนี่ เป็นไงก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนสำหรับโครงสร้างของมันนะไม่มีอะไรมากเลยมีแค่นี้เลยก็อันนี้ก็คือทำเล่นๆเฉยๆแล้วทุกคนถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยอยากลองทำเนี่ยก็สามารถทำได้ทุกคนโอเคผมปล่อยมันลงลงแบบก่อนโอเคจะเสกขึ้นมาใหม่ ฟึบฟึบฟึบโอเค จะรูปทรงประมาณนี้นี่ ประมาณนี้ทุกคนนี่ทำง่ายทุกคนทำไม่ยากเลยก็ถ้าเกิดว่าอยากจะดูว่าอะไรชิ้นข้างในเป็นยังไงบ้างอาจจะผมให้ดู อ่านี่ก็คือถ้าเกิดผมปิดล่องหนมันก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนนี่ มีชิ้นส่วนอยู่ประมาณนี้เลยโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างถ้าชอบเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปละ บ๊ายบาย